สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้ก็เราจะพาไปดูกับโปรเจกต์ กุภายในรถตู้คุณปู่ซ่านะครับผมรถตู้คันนี้ก็มีอายุก็ประมาณ 30-40 ปีได้แล้วนะครับ เราก็ทำช่วงล่างไว้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้มา 2-3 ปีละได้เวลาจะคืน สภาพภายใน ให้เป็น food truck หรือเป็นรถแคมปิ้งหรือจะเป็นโฮมออฟฟิศเคลื่อนที่ก็ได้ครับ ลองไปดูครับในการกรุของเราจะเป็นยังไงครับ ใช้เวลาเพียง 5 วันนะครับ ในการกรุรถตู้คันนี้นะครับ ใช้ไม้โอ๊กไม้ลังนะครับ ในการกรุและใช้ศิลปะ เพราะว่าไม้โอ๊กไม้ลังเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่า texture ของไม้สวยครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเป็นยังไงลองติดตามชมนะครับ ใครเห็นแล้วชอบคอมเมนต์ได้นะครับผมใครอยากได้แนวทางแบบนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ ในการกรุรถตู้นะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถของผมเองนะครับสำหรับคลิปหน้าแล้วเจอกันคลิปต่อไป